ณโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง เป็นโรงเรียนที่อยู่ในโหมดของความสงบสุขมาเนิ่นนาน แต่แล้วก็เกิดปัญหาขึ้นกับนักเรียนห้องหนึ่ง ซึ่งจะเป็นปัญหาที่เกี่ยวกับอะไรนั้น ลองมาติดตามเรื่องราวของพวกเขากันดูนะครับ เด็กหญิงมาม่า หัวหน้าห้องคะ ฉันสงสัยว่า เด็กชายอังเคิลน่าจะฆ่าลูกเจี๊ยบในเรือนเกษตรของฉันตายค่ะ หัวหน้าห้อง ทำไมเธอถึงคิดอย่างนั้นล่ะ เด็กหญิงมาม่า ก็ฉันเห็นอังเคิลให้ความเอ็นดูลูกเจี๊ยบตัวนั้นเป็นพิเศษ เด็กชายอังเคิล ผมเปล่านะหัวหน้า มาม่าอาจจะพลั้งมือเอง หรือคนอื่นอาจจะลงมือฆ่าก็ได้นะครับ หัวหน้าห้อง เอางี้นะ เดี๋ยวขอให้ฉันสืบหาข้อเท็จจริงดูก่อน ถ้ารู้ตัวผู้ต้องสงสัยที่แน่ชัดเมื่อไหร่ ก็จะรีบนำเรื่องนี้ไปรายงานให้คุณครูทราบ หลังจากนั้นบริเวณมุมลับตาแห่งหนึ่งของโรงเรียน เด็กหญิงมาม่า ฉันรู้ว่าเพื่อนคนหนึ่งของหัวหน้าเป็นคนทำ แต่ทำไมต้องบอกให้ฉันโทษอังเคิลด้วยล่ะ หัวหน้าห้อง ฉันต้องหาคนมารับผิดชอบ ไม่งั้นเพื่อนของฉันก็ต้องซวยน่ะสิ ส่วนคุณครูอีกไม่นานก็จะเกษียณแล้ว และท่านก็เชื่อใจฉันมากๆด้วย ต่อให้ฉันทำรายงานเรื่องนี้มั่วซั่วสักแค่ไหน รับรองว่าคุณครูจะต้องเชื่อรายงานที่ฉันเขียน ส่วนเธอก็อย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ และไม่ต้องพูดอะไรมากด้วย ให้ยืนยันไปตามนี้ก็แล้วกัน แผนการก็ดูเหมือนจะดำเนินไปได้ด้วยดี แต่แล้วในเวลาต่อมา อังเคอร์ก็ได้กลายเป็นขวัญใจของเด็กๆค่อนโรงเรียน เพราะเด็กเหล่านั้นไม่เชื่อว่าอังเคอร์จะฆ่าลูกเจี๊ยบ ส่งผลให้แผนการของหัวหน้าห้องต้องหยุดชะงัก ได้แต่อดใจรอด้วยความกระวนกระวายใจว่า เมื่อไหร่นะ กระแสความดังของอังเคอร์จะดิ่งลงเหวสักที เพราะนั่นจะทำให้รายงานชิ้นนี้มีน้ำหนักเพิ่มมากขึ้น แต่รอแล้วรอเล่าก็ไม่มีวี่แววว่า กระแสความดังของอังเคอร์จะลดลง มีแต่จะพุ่งปรุดปราดเหมือนหุ้นก๊าซปตอ.
แม้ว่าจะมีนักเรียนบางส่วนที่เกลียดชังเขาก็ตามที แต่ก็ยังไม่มากพอที่จะทำให้เกิดภาพลบกับอังเคิลได้ ครั้นจะหวังพึ่งพาไอ้พวกแก๊งสัมภเวสี แก๊งว่าไงจิกตี แก๊งหัวล้านก้านมะยม ก็หลอกได้แค่กลุ่มนักเรียนที่ค่อนข้างจะหัวอ่อน ไม่สามารถที่จะหลอกนักเรียนที่มีสติครบถ้วนได้ ด้านคุณครูก็เร่งรัดหัวหน้าห้องมาทุกวัน ว่าเมื่อไหร่จะเขียนรายงานชิ้นนี้ให้เสร็จสิ้น เพราะตนเองก็อุตส่าห์เปิดโต๊ะ พูดขู่คนร้ายไว้หลายดอก จะได้นำรายงานไปมอบให้กับผู้อำนวยการพิจารณา เพื่อที่เรื่องบ้าบอคอแตกจะได้จบสิ้นลงเสียที โดยที่ตัวของคุณครูเองจะได้เกษียณอายุราชการอย่างใสปิ๊งและยิ่งใหญ่ นับแต่จากวันนั้นจนถึงทุกวันนี้ รายงานก็ยังไม่ตกถึงมือท่านผู้อำนวยการ และมีวี่แววว่าจะเลื่อนออกไปแบบไม่มีกำหนด ส่วนคุณครูก็ได้แต่ทำปากขมุบขมิบใส่หัวหน้าห้อง เมื่อลองอ่านริมฝีปากของคุณครู ก็พอที่จะถอดคำพูดออกมาได้ประโยคหนึ่งว่า พวกมึงกำลังเล่น อะไรกันวะเนี่ย ขอกราบขอบพระคุณ บทความของคุณโซดาน้ำค่ะ หากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ